ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเอเช่นเคยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ เอมีรถ Honda CRV นะคะ รุ่น สองจุดสี่ ขับเคลื่อน สี่ ล้อนะคะ ตัวท็อปสุดของเครื่อง สองพันสี่ เบนซินนะคะ เจ็ด ที่นั่งมาแนะนำค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ จะเป็นปี สองพันสิบเจ็ดจุดสิบแปด นะคะ แล้วก็ไมล์น้อยมากๆนะคะ วิ่งไปเพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นนะคะ รถสวยสภาพดีเกรด A เลยนะคะ การันตีเลยนะคะว่าคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุเลยนะคะ น้ำไม่ท่วม ประวัติดีมากๆ ลูกค้าสามารถเข้ามาชมรถเดี๋ยวเอจะพาชมในส่วนของประวัตินะคะสำหรับคันนี้ราคาพิเศษนะคะ ทางโชว์รูมตั้งขายอยู่ที่ หนึ่งล้านสองหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้เรามีวารันตีนะคะ รับประกันเครื่องเกียร์ให้ลูกค้าไปด้วยนะคะ หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่นห้าพัน กิโลเลยนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวเอจะพาลูกค้ามาชมตัวรถรอบๆคันกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมรถกันเลยค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาชมตัวรถรอบๆคันกันก่อนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ อย่างที่เอแจ้งไปเป็นรุ่นท็อปสุดของเครื่องเบนซินนะคะ สองจุดสี่ อี แอล Navi ขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ เจ็ดที่นั่ง เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ รถสวยสภาพดีไมล์น้อยด้วยนะคะ ไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ อันนี้เอการันตีเลยนะคะ ทางโชว์รูมเนี่ยมีการ ตรวจเช็คคัดรถมาให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูตัวรถรอบๆคันกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดู ประตูด้านท้ายกันนะคะ อันนี้จะเป็นประตูแบบกดไฟฟ้านะคะ จะเป็นเบาะสามแถวเจ็ดที่นั่งนะคะ ก็อันนี้จะเป็นเบาะแถวที่สามนะคะ ถ้าเราไม่ได้ใช้งานก็พับเก็บแบบนี้ได้เลยนะคะ เป็นเบาะสามแถวนะคะ เจ็ดที่นั่ง อันนี้เบาะแถวที่สามนะคะ แถวที่สอง มีแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะคะ ฝาท้ายนะคะ ถ้าจะปิดก็กดที่ปุ่มนี้ได้เลยนะคะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นเบาะแถวที่สอง เบาะด้านหลังนะคะ ภายในนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำ อันนี้รถยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะคะ เอมาถ่ายคลิปวิดีโอให้ลูกค้าชมรถก่อนนะคะ ค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็รีบเข้ามาชมรถได้เลยนะคะ เพราะว่าที่โชว์รูมเนี่ยรถไปเร็วแน่นอน แล้วก็ไมล์น้อยๆอย่างเงี้ย คือ ลูกค้านะคะ มาหารถใช้กัน เยอะไปเร็วแน่นอนค่ะคันนี้ อันนี้จะเป็นด้านหน้านะคะ ออปชั่นคือครบทุกอย่างแล้วนะคะ อาจจะมีเลนวอชนะคะ กล้องมองด้านข้าง ภายในเนี่ยก็จะมีการตกแต่งด้วยลายไม้นะคะ เลขไมล์นะคะ วิ่งไปที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลนะคะ หน้าจอก็จะเป็นหน้าจอสัมผัสนะคะ มีกล้องหลังให้นะคะ อ่า เราก็จะมีเลนวอชก็คือกล้องมองด้านข้างให้ด้วยนะคะ เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายจะมีกล้องด้านซ้ายมือนะคะทำงานเลยนะคะ พวกระบบเครื่องเสียงนะคะ ตัวนี้ก็ เล่นเป็นพวก เอฟ เอ็ม นะคะ เอ เอ็ม ยู เอส บี iPod แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธได้ เอช ดี เอ็ม ไอ ได้ แล้วก็ตัวนี้จะเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ด้วยนะคะ Air Auto นะคะ อุปกรณ์ต่างๆนี้ทางโชว์รูมนะคะ มีการตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ก็เหลือแต่ทำความสะอาดนะคะ ค่ะ ก็สำหรับลูกค้านะคะ ท่านใดที่สนใจ Honda CR-V คันนี้นะคะ เอแนะนำเลยนะคะ ให้รีบเข้ามาดูเลยนะคะ เพราะว่ารถเนี่ยไปเร็วแน่นอนนะคะ ไมล์น้อยด้วยนะคะ ค่ะ ก็เบอร์ติดต่อนะคะ เบอร์เอก็เป็นเบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม แปด หนึ่ง แปด สี่ สอง หนึ่ง นะคะ เดี๋ยวเอจะโชว์เบอร์ไว้ด้านล่างนะคะ ของเอเนี่ยเป็นศูนย์โชว์รูม Honda นะคะ อยู่สาขาพัฒนาการ รถทุกคันเนี่ยผ่านการคัดและตรวจเช็คให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้ว สบายใจได้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดที่จะสนอาจจะเข้ามาชมรถคันนี้เนี่ยก็ติดต่อเอก่อนนะคะ เพราะว่ารถเนี่ยยังอยู่ในขั้นตอนปรับสภาพทำความสะอาดนะคะ ยังไม่ได้จอดชั้นสองนะคะ ยังไงก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ รายละเอียดการจัดไฟแนนซ์นะคะ หรือว่าจะซื้อสดนะคะ ยังไงก็ ติดต่อเอได้เลย เดี๋ยววันนี้เอขอแนะนำรถสวยๆเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้เอด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ